ตัวท็อปเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ภายในพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานเบาะหนังสีดำสวยๆระบบเซ็นทรัลล็อกปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าในส่วนคนขับมาให้อีกด้วยนะคะคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 70,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะสนใจคันนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะพิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์46สำนักงานใหญ่สาขาที่ 3 ของเราศูนย์รวมรถมือ 2ย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านสุวินทวงศ์นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะสาย Honda พิงบอกเลยห้ามพลาดคันนี้ได้เป็นตัวท็อปมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะเลขไมล์เพียงแค่ 70,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 9,000 ต้นๆใครที่มองหารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะพิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะได้เป็น Honda Civic FC 1.8 EL ปี 2020 นะคะ 859,000 บาทเครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 1.99 เท่านั้นเองนะคะลูกค้าเครดิตดีสามารถได้ดอกเบี้ยพิเศษกันไปเลยนะคะลูกค้าใครที่สนใจโฉมนี้อยู่ที่เป็นตัวท็อปพิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันได้เลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขากระจังหน้าจะได้เป็นแบบโครเมียมไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime running light กระจังหน้าด้านล่างจะได้เป็นสีดำมาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะคิ้วของเขาจะได้เป็นคิ้วแบบโครเมียมมาให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยนะคะปรับสภาพในส่วนของภายนอกให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยหมดแล้วนะคะมาดูในส่วนของล้อคันนี้กันบ้างคันนี้ได้เป็นล้อแม็กสีเทาสวยๆแม็กแท้เดิมจากโรงงานมีให้เลยนะคะยางปี 2025 ติดกับตัวรถมาให้นะคะคุณลูกค้าไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยมือจับตัวนี้นะคะจะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้กับคุณลูกค้า นะคะมาดูในส่วนของภายใน ระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันนะคะมือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้มาพร้อมกับลำโพงด้านข้างกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆมีช่องใส่ของมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยปุ่ม push start พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะเบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสี เทานะคะภายในคือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดค่ะได้สบายได้เบาะปรับไฟฟ้าในส่วนคนขับมาให้อีกด้วยตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลย สำหรับคันนี้นะคอนโซลหน้าของเขาจะเป็นสีดำ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลย ใครที่สนใจนะคะคุณลูกค้าหรือเป็นสาวกของ Honda อยากได้ตัวท็อปใหม่น้อยๆพี่แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะเดี๋ยวพี่จะพามาดูในส่วนของเลขไมล์คันนี้กันเลย เหยียบเบรกนะคะ กดปุ่ม push start ได้เลยสำหรับคันนี้ หน้าจอสวยๆขึ้นมาให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ
รับแสงหรือเปล่านะเออคำนี้
ลูกค้าเลขไมล์
Harry Styles เองทำเพลงออกมามีความเป็น
นะคะวิ่งอยู่ที่ 70,000 นะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้ครบเลย สำหรับคันนี้นะ สักครู่หนึ่งพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้เชื่อมต่อบลูทูธได้เรียบร้อย หน้าจอ Android เป็นจอ แท้เดิมจากโรงงานมีมาให้ นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะแอร์ถือว่าเย็นฉ่ำๆแน่นอน นะคะ หน้าจอเป็นจอทัชสกรีนนะคะ เป็นจอ Android ของเดิมจากโรงงานเลย นะสำหรับตัวนี้ แล้วก็แอร์ตัวนี้ได้เป็นแอร์ออโต้คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้เป็นเกียร์ถุงมาให้ ปุ่ม Eco Mode นะคะ ตัว P คือเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ได้กุญแจ มาให้1ดอกช่องใส่ของมีมาให้ครบเลย นะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับกล้องถอยหลัง ระบบเซ็นเซอร์ รอบคันกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ พื้นที่ภายในกว้างขวางน่าใช้งาน อีกหนึ่งคันกันเลยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้อยากได้ รถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ พิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ กับราคาอยู่ที่ 589,000 บาทนะคะ เครดิตดีลูกค้าสามารถจัดยอดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ เบาะหนังสีดำพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานมาพร้อมกับพรมสีดำมีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้นะคะ ออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดให้เต็มๆกับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ โครงสร้างหรือบอดี้ของรถรับประกันแน่นอนไม่มีการชน ตัวล็อกเด็กรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเลยนะคะ ในส่วนของยางด้านหลังยางปี 2025 แม็กแท้เดิมจากโรงงานแม็กขอบ 16 มาให้นะคะ ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ ไฟเบรกดวงที่3ตัดกับสีตัวรถมาให้ระบบเซ็นเซอร์ด้านหลังอีก 2 จุดมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยติดกล้องถอยหลังมาให้อีกด้วยนะคะ มาพร้อมกับถาดรองที่ห้องเก็บสัมภาระคันนี้กว้างขวางน่าใช้งาน นะคะชุดไฟหน้าไฟท้ายของแท้ริ้วรอยต่างๆ แทบจะไม่มีตัวรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเลยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ สนใจนะคะรถเก๋งไมล์เพียงแค่ 70,000 แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ในส่วนของยางอีกฝั่งหนึ่งนะคะได้เป็นยางดันลอปนะคะแม็กขอบ 16 แม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้กับคุณลูกค้ามือจับแบบโครเมียมทั้ง 4 ล้อเลย ทั้ง 4 บานเลยนะคะ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานเบาะหนังสีดำสวยๆกระจกแท้เดิมจากโรงงานของทางศูนย์ Honda โดยตรงเลยสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้าง แผ่นเพจนะคะ คุณลูกค้าเช็คจากเลขตัวเครื่องเลขตัวถังได้เลย สำหรับคันนี้นะคะ ภายในคือสวยมากๆ แทบจะไม่มีริ้วรอยคู่มือต่างๆ ของเขาก็มีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากได้รถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ พิงนี้นำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยเป็นรถที่เพิ่งเข้าใหม่ ไม่ถือว่าน้อยมากๆนะคะ Honda Civic FC 1.8 EL ปี 2020 นะคะ ไมล์เพียงแค่ 70,000 กับราคาอยู่ที่ 589,000 บาท เครดิตดีลูกค้าสามารถจัดยอดฟรีดาวน์ได้ ไม่ต้องใช้เงินออกรถ นะคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.99 เท่านั้นเอง ได้รถสวยตัวท็อปแล้วก็ดอกเบี้ยถูกไปให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้คันเดิมตรงแท้จากโรงงานรอยเม็ดอาร์ต จุดแต้มสีคันนี้เป็นเครื่อง1,800ภายในห้องเครื่อง ไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มรอยเม็ดอาร์ตตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวา สติกเกอร์มอกนะคะ คุณลูกค้ารถของเราคือรับประกัน ไม่มีการชนหนักโครงสร้างไม่มี ตัวรถให้ 274 รายการวารันตีหลังการขายมีให้ 30 วันก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไป มีการเช็คในส่วนของแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวน้ำมันเครื่องให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ นะคะ หรือเป็นสาวก Honda นะคะ พิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลย ไม่ควรพลาดเลขไมล์ถือว่าน้อยมากๆ ผ่อนเพียงแค่ 9,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ Honda Civic FC 1.8 EL ปี 2020 589,000 บาทนะคะ เครดิตดีจับไปเลยฟรีดาวน์ไปเพียงแค่ 70,000กิโลเท่านั้นเองนะคะ ได้ตัวท็อปแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ขอรายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบเลย ออกได้ทุกอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจธุรกิจส่วนตัว กิจการส่วนตัวออกได้นะคะ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนตรวจสอบได้แค่นั้นเองนะคะ หรือลูกค้าจะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่สุวินทวงศ์ 46 สำนักงานใหญ่สาขาที่ 3 ของเรานะคะ พิงขอเป็นคนจับไฟแนนซ์แล้วก็ดูแลเคสของคุณลูกค้าเอง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วย คลิปต่อไป จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ